ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาเจอกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาให้ไพ่เล่าเรื่องความรักดีกว่าค่ะวันนี้ ว่าไพ่จะบอกหรือว่ามีคำแนะนำอย่างไรเนาะแต่ก็เหมือนเดิมนะคะ มาดูตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อน เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เพื่อนๆก็นำคำทำนายดีๆ ไปปรับใช้กับตัวเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ช่วงนี้ก็มีอะไรหลายอย่างเนาะที่บางทีก็ทำให้เครียดนะคะเพื่อนๆ ก็พยายามผ่อนคลายจิตใจนะคะ แล้วก็หาเวลาที่จะอยู่กับตัวเองบ้างเนาะ เพื่อให้เราได้พักนะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆ เข้ามาเจอคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เห็นไหมต้องพักใจนะ6 เหรียญ1 เหรียญ Justice นะคะ The World แล้วก็ King ถือดาบค่ะ พลังงานของเพื่อนค่อนข้างจะโอเคนะ ดีเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนไพ่6เหรียญ6เหรียญคือการถ้ามองหนึ่งคือเรื่องของการปล่อยวาง เรื่องของการสละนะคะ เรื่องของการ บ่งบอกถึงเพื่อนๆเป็นคนจิตใจดีนะคะ มีเมตตา แล้วก็มีพลังแห่งการเป็นผู้ให้ นะ แล้วก็เป็นการให้ที่อยู่กับความยุติธรรม เนาะจริงๆแล้วว่าต้องบอกว่าช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นผู้ให้ เป็นคนที่สั่งสมบุญกุศลเนี่ยชอบทำทานอะไรเงี้ยค่ะจะเน้นไปเรื่องของการทำทานนะ ก็จะหนุนนำชีวิตค่อนข้างดีนะคะ อะไรที่ มีปัญหาเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถที่จะ อาจจะเป็นคำแนะนำก็ได้นะคะ หรือว่าตัวเพื่อนๆเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็คือการปล่อยวางเนาะการวางความทุกข์ความกังวลใครตกทุกข์ได้ยาก ก็เน้นไปเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น แต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกนะว่าจะอยู่บน หนทางที่ตัวเองไม่เดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ เป็นเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของการเงินเนี้ยถ้าจะสละเนี้ยค่ะก็เป็นเรื่องที่ไม่เดือดร้อนกับตัวเองนะ จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนๆอ่ะดูเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่า เป็นคนที่ มุ่งไปที่เรื่องของจิตใจอ่ะคือช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อย อยู่ในช่วงของการสมถะ นะไม่ค่อยสะสมทรัพย์สินเงินทองเนี้ยคือเขาเรียกมีการสละมีการแบ่งออกมีการแบ่งปัน หรือว่าก็อาจจะเป็นคนที่เราอยู่แวดล้อมก็ได้นะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆไม่ได้ไปทำบุญที่อื่นก็คือ รู้จักให้นะคะเป็นผู้ที่รู้จักให้แต่จริงๆไพ่ของ6เหรียญนะแล้วมาตามด้วย1เหรียญนะก็บ่งบอกถึงเรื่องว่า ผล ตอบแทน ของการที่เพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นหรือเป็นคนที่เสียสละเรื่องของการให้อย่างเงี้ยก็จะหนุนนำให้เพื่อนๆนะคะเกิดความมั่นคง ทั้งมาในรูปแบบของการเงินที่มั่นคงขึ้นอาจจะได้รับเงินก้อน เงินสนับสนุนเงิน support เงินที่ได้มาเป็นลักษณะถ้าทำงานอย่างเงี้ยก็ได้มาแบบ เป็นโบนัสเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเงินก้อนขึ้นมาหรือเป็น job ที่ได้เงินก้อนมาก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆไม่ได้รับความยุติธรรม อะไรบางอย่างไม่ว่าจะเรื่องของตัวบทกฎหมายคดีความ นะคะหรือว่าความไม่ยุติธรรมในด้านอื่นๆความยุติธรรมจะมาแล้วนะคะจะได้รับแล้ว ถ้าเป็นเรื่องของการเงินน่ะหรือความมั่นคงยิ่งเด่นชัดนะคะในเรื่องของการเงินความมั่นคงหรือความสัมพันธ์นะก็เด่นชัดขึ้นดู ไพ่ของ The World ยังเป็นไพ่ของคนโสดด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนโสดก็เป็นคนโสดที่ดูแลตัวเองได้อะ เป็นคนโสดที่พึ่งพาตัวเองได้เป็นคนโสดที่เข้มแข็งมีพลังกายพลังใจในการใช้ชีวิต ได้อย่างงดงามนะคะหรือถ้าเกิดว่าที่ผ่านมามีความสัมพันธ์ที่ อาจจะมี ความไม่เข้าใจ หรือ ความสัมพันธ์ที่ไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นจะได้รับความยุติธรรมแล้ว ก็ต้องบอกแบบนี้นะเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่ามี การฟ้องร้องเรื่องของการ จบความสัมพันธ์ก็จะได้จบ นะคะแล้วก็อาจจะได้เงินก้อนหรือการแบ่ง ทรัพย์สินมรดกอะไรต่างๆนะคะเข้ามา เนาะตรงนี้ก็เด็ดขาดชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่ามองเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายการจดทะเบียนสมรสอะไรเงี้ยก็อาจจะได้รับตรงนั้นมาหรือมีการแบบได้รับความยุติธรรมอะ เนาะในเรื่องนี้เข้ามานะคะถ้าเกิดว่า ออกจากความ ความสัมพันธ์ก็จะ ได้รับอิสระ กับตัวเองนะคะ แต่ก็มีกรณีที่ว่าสละโสด ก็ได้ด้วยนะคะอาจจะรอจังหวะเขามาสู่ขอมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ ตกลงปรงใจกันแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วไพ่ของคนโสดอะค่อนข้างจะชัด เนาะค่อนข้างจะชัดไพ่ของการแบบเยียวยาตัวเองดูแลตัวเองเนี่ยค่ะ จะอยู่ได้ดีนะแล้วก็ มีความเข้มแข็งคือถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงก็ประดุจดั่งชายอ่ะ คือมีความ เข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งมากกล้าแกร่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะ หรือว่าเป็นผู้หญิงที่ อาจจะมีผู้ชายมา support ก็ได้ด้วยนะคะแต่ว่าคนนี้จะเป็นคนแบบ แข็งแข็งหน่อยแบบ ไม่ค่อยโรแมนติกนะแต่ก็เป็นคนที่จริงใจแหละนะ เดี๋ยวมาดูไพ่ตัวตนของเพื่อนๆนะคะมีธาตุดินขึ้นมาโดดเด่น นะคะธาตุดิน ก็คือ พฤษภกันมังกร นะแล้วก็ธาตุลมมีด้วย เมถุนตุลกุม แล้วก็ Justice นะคะ ไพ่ของ Justice นี่คือราศีตุล แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์นะคะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ตรงตามราศีนี้เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะก็ถ้าเพื่อนๆมาเจอคลิปนี้แล้วต้องการจะไปต่อนะคะก็มาดูกันว่า สิ่งที่ไพ่จะเล่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนั้นเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆมาดูว่าณขณะนี้ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรก่อน หนึ่งไม้เท้า The Star 10 ดาบ Queen ถือไม้เท้าค่ะแล้วก็ไพ่ของ The Hermit หลายพลังงานเป็นโสดแล้วจริงๆเป็นโสดหรืออยู่เป็นโสดมานานแล้วนะคะ ซึ่ง เหตุผลของการเป็นโสดเนี้ยก็ต้องบอกว่า เคยเจ็บปวดในความสัมพันธ์มาก่อนนะคะเคยเหมือนกับว่าถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังถูกให้ร้ายป้ายสีถูกการเอารัดเอาเปรียบความไม่จริงใจนะคะความไม่ซื่อสัตย์ก็อาจจะมีด้วยเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องของความเจ็บปวด ที่เหมือนกับฝังจิตฝังใจ จนบางทีก็ต้องบอกนะคะว่า ถึงขั้นแบบว่าเข็ดก็มีเข็ดในความรัก แล้วก็แทบจะปิดกั้นความรักเนี้ยไม่ใช่แค่กับคนเดิมคนเก่าแต่เป็นการปิดกั้นทุกคน มีคนเข้ามาไหมจริงๆอ่ะมีคนเข้ามา ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาเนี่ย ก็ ชั่งใจเยอะเพราะอะไรเพราะว่าอยู่กับตัวเอง อย่างดีแล้วฮีลใจตัวเองได้นะคะมีพลังชีวิตที่ดีกับตัวเองสามารถเยียวยาตัวเองได้แล้วแล้วก็เป็นคนที่มุ่งไปในเรื่องของความก้าวหน้าความเติบโตในเรื่องของการงานมากกว่าหรืออาจจะมีอะไรการงานอะไรบางอย่างให้เริ่มต้น นะคะให้ทำอะไรใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆเป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่เลือกจะใช้ความสามารถของตัวเองอะค่ะในการแบบว่าพัฒนา ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องตัวเองเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะด้วยความที่ว่าเพื่อนๆอะมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงแล้ว อยู่กับตัวเองได้อย่างสบายแล้วก็หลายพลังงานนะคะตั้งแต่ไพ่6เหรียญแล้วมาต่อด้วยไพ่ของฤาษีนะคะก็คือการ สนใจอยู่ในทางธรรม อยู่ในหลักศาสนาอยู่ในการประพฤติปฏิบัติตนที่จะพัฒนาตัวเองมากกว่าที่จะไปมุ่งมอง ให้คนอื่นมาเติมเต็มตัวเองอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน หรือมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ด้วยนะคะหรือว่าทำงานในสายวิชาการ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่ะเพื่อนๆอาจจะอยู่ในทั้งทำงานใน ความมั่นคงเรื่องของความมั่นคงการเงิน นะคะการตรวจสอบ เนี้ยโลกออนไลน์ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมนะคะความถูกต้องเป็น อยู่เกี่ยวกับ ตัวบทกฎหมายกระบวนการของกฎหมายองค์กรที่เกี่ยวกับกฎหมายได้นะคะหรือเป็นผู้พิพากษา อัยการทนายความได้ด้วยหรือว่าครูบาอาจารย์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ความรู้นะคะการให้ความรู้ แพทย์พยาบาลการบำบัดนะคะทั้งบำบัดจิตใจทั้งบำบัดร่างกายอาจจะเป็นนักกายภาพบำบัดหรือว่าเป็นแพทย์แผนไทย เขาเรียกอะไรขายสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลิตสมุนไพรทำหรือเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุที่ โบราณวัตถุโบราณเครื่องรางของขลัง แบบพระ เครื่องรางที่เปลี่ยนเกี่ยวกับให้เช่าพระเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่าเป็น งานที่เกี่ยวกับ องค์ความรู้ต่างๆได้หมดเลยนะ ขอดูในเรื่องของการงานที่เพื่อนๆทำอยู่ก่อนละกันเนาะก็เป็นงานนอกจากงานที่ใช้ความสามารถในทุกรูปแบบเลยนะคะใช้ความสามารถใช้พลังกาย เนี้ย ยังเกี่ยวข้องกับงานที่ อาศัยน้ำการบำบัดด้วยน้ำธาราบำบัดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าธุรกิจรีสอร์ทสปา ของสวยของงามเปิดร้านเสริมสวยร้านทำเล็บอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า ร้าน ทำผมเนี่ยก็ได้ด้วยค่ะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับความบันเทิง นะคะหรือให้ความสุขกับผู้อื่น ก็เป็นได้นะ ธุรกิจที่ส่วนใหญ่อาจจะทำธุรกิจคนเดียวแต่นอกเหนือจากอยู่ในองค์กรนะก็จะมีคนอื่นร่วมอยู่ด้วยแต่ชอบทำอะไรคนเดียวมากกว่า ถึงแม้ว่าอยู่ในองค์กรก็จะมีงานที่แบบว่าต้องใช้ความคิดเองตัดสินใจด้วยตัวเองมีการวางแผนอะไรอย่างนี้นะคะหรือถ้าเกิดว่า งานของเพื่อนๆค่อนข้างจะเติบโตก้าวหน้า อยู่พอสมควรนะ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเรื่องของความสัมพันธ์จากที่เจ็บปวดมาค่ะ ก็ดูแลฮีลใจตัวเองได้ ในระดับหนึ่งเลือกที่จะ อยู่ลำพังคนเดียว เป็นโสดแบบยาวๆเพราะว่ารู้ซึ้งถึงความเป็นโสดว่าก็มีความสุขดีแบบมันเหมือนกับว่า เราเหงาไหม มันก็มีนะคะภาวะของความเหงาว่ามีแต่เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าจัดการตัวเองได้ ค่ะรู้สึกว่าจัดการตัวเองได้รู้สึกว่า เหงาในท่ามกลางความโสดเนี่ย มันจัดการง่ายกว่าเวลาที่เราเคยเหงาตอนที่มีคู่อะ ตอนที่มีใครอยู่ใกล้แล้วเหมือนกับว่าเราก็พึ่งพาเขาเนาะ ว่าเขาก็จะมาช่วยในการฮีลใจเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอบางทีไม่ได้อย่างนั้นมันก็เป็นทุกข์อะ ถ้าเพื่อนๆได้เริ่มต้นกับตัวเองแล้วอะค่ะเพื่อนๆรู้สึกว่าอยู่ลำพังโดยตัวคนเดียวเนี่ยมีความสุข มีอิสระ นะคะ และด้วย ความที่ว่าเพื่อนๆเป็น อาจจะเป็น introvert เลยก็ได้นะคะก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองเนี่ยมีความสุขมากกว่านะจัดการตัวเองได้ดีกว่านะคะแล้วก็มุ่งหมายไปในเรื่องของการงานและในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมีอะไรให้เริ่มต้นใหม่ได้ตลอดนะคะทุกวันแบบได้มองเห็นอนาคตคือตอนนี้พยายามที่จะทำยังไงก็ได้อะค่ะให้ support ตัวเองได้อะ งานคือ งานเนี่ยเหมือนกับว่าทำให้เราอะ ยืนหยัดอยู่ได้แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองคืองานทำให้เรามีพลังอะในการขับเคลื่อนทำให้เราเหมือนกับว่า เกิดความมั่นคงในตัวเองก็เลยจะมุ่งทำเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ค่ะมากกว่าเนาะให้ความสำคัญกับการงาน แล้วก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองบางทีอาจจะมีนะไปศึกษาต่อเรียนต่อก็ถ้าเกิดว่าเรียนต่อศึกษาต่อก็หรือจบการศึกษาแล้วก็ได้นะคะก็อยู่ในระดับที่สูงปริญญาโทปริญญาเอกหรือว่าเทคคอร์สลงคอร์สต่างๆเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อนๆจะมุ่งหมายไปในเรื่องนี้มากกว่า แต่มีคิด บ้างไหมในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาความเจ็บปวดมันระดับ10ดาบอะเพื่อนๆมันก็มีคิดมันคิดจนแบบเข็ดอะ ไม่อยากจะไปตรงนี้เนาะ บางทีก็อยู่กับตัวเองมีความสุขแล้วนะคะแล้วก็เลือกที่จะเป็นโสดด้วย เดี๋ยวมาดูนะแล้ว เราจะมีความรักหรือว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรถ้าเกิดว่า ถ้าเราปิดกั้นตัวเอง และเราจะรักตัวเองได้ขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่านั่นจะมีใครเข้ามาไหม นะสำหรับคนที่เปิดใจมาดูกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นนะคะ4ดาบ6ถ้วย คิงถือเหรียญแล้วก็3ไม้เท้า มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆการเปลี่ยนแปลงเนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงโดย คนที่ จริงๆถ้ามองตามหน้าไพ่นะเป็นคนเก่า คนเก่าที่เคยทำให้เป็น10ดาบอะค่ะเพื่อนๆเขาจะเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งอะ กลับมาแบบ ขอโอกาส ขอโอกาสขอโทษ แล้วก็ จริงๆอะลึกๆอะเขาต้องการให้เพื่อนๆให้อภัยเขานะ เขาต้องการมา มั่นคง สร้างความมั่นคงสร้างความจริงใจกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งส่วน เพื่อนๆจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัย อะถ้าพูดถึงความหวังที่เขาอะ อยากให้เพื่อนๆให้อภัยอะอันนี้มันอยู่แล้วนะคะ เขาหวังตรงนี้แต่จะไปต่อแบบเป็นความสัมพันธ์เดิม อันเนี้ย เขาไม่อยากจะคาดหวัง ตรงนั้น ไปมากกว่าการแค่เพื่อนๆให้อภัยเขาอะเขาก็ดีใจมากแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่ามีปัญหากันนะเพราะว่าปัญหาที่ผ่านมาเพื่อนๆมันค่อนข้างรุนแรง เพราะว่าสร้างความเจ็บปวดชนิดฝังใจอะ มันก็รุนแรงอยู่พอสมควร แต่เขาเองก็รู้สึกทุกข์กับสิ่งที่เขาทำนะ คือด้วยความที่ว่าพอกลับไปคิดไตร่ตรองใคร่ครวญอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า ทำกับเราเยอะไปเหมือนกันเนี่ย เขา ก็มองหาโอกาสมองหาจังหวะ ที่จะเข้ามา สร้างความจริงจังจริงใจกับเพื่อนๆอ่ะ คือเขาอยากจะเปลี่ยนแปลง สิ่งเขารู้นะว่าเพื่อนๆอ่ะคงจะลืมเรื่องความเจ็บปวดเนี้ยไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นรอยร้าวหรือว่าแตกแล้วอ่ะ มันก็ยากอยู่นะต่อให้เอากาวชั้นดีขนาดไหนมาประสานน่ะ มันก็ไม่ได้ว่าจะกลับมาเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าขอว่าให้ต่อกันติดก็คือขอโทษแล้วมีการให้อภัยตรงนั้นเขาก็ดีใจแล้ว เนาะมันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วล่ะ ว่าเพื่อนๆน่ะจะ มองความสัมพันธ์ของเพื่อนๆ กับตัวเขาอะเป็นอย่างไร และจะวางเขาไว้ในสถานะไหน เพราะว่าตัวของเพื่อนๆเองอะเหมือนกับว่ามองไปที่อนาคตแล้ว ถ้าจะมีใครเข้ามาในชีวิตอะเพื่อนๆมองเรื่องของความมั่นคงและความจริงใจ มากกว่าก็ต้องมาเปลี่ยนแปลงให้ มันดีขึ้นอะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเพื่อนๆบอกว่าก็อยู่กับตัวเองก็มีพลังชีวิตที่ดีแล้ว อย่างเงี้ยค่ะไม่อยากจะเอาก้อนทุกข์อีกก้อนหนึ่งอะมาผูกไว้กับตัวเอง นะคะ แล้วก็ ด้วยความที่ว่าการที่เขาจะขอเข้ามาเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ อ่ะมันก็ทำให้เพื่อนๆอ่ะคิดกังวลเหมือนกันนะ แต่เพียงแต่ว่าไอ้10ดาบอ่ะมันคลายลงไปเหลือ4ดาบ4ดาบคือมันยังคิดอยู่จะเอายังไงดีตัดสินใจอย่างไรดีก็ดูเหมือนกับว่าแนวโน้มเพื่อนๆให้อภัยอ่ะ มีอยู่นะ ให้อภัยแต่ว่าการให้อภัยเนี้ยมันเหมือนกับว่าเพื่อนๆอ่ะรอคอยว่าวันหนึ่งอ่ะ ที่เขาจะมาขอโทษอะค่ะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ปลดล็อก จากความเจ็บปวดเนี้ยจาก10ดาบอะค่ะปลดล็อกออกไปแต่ไม่ได้หมายความว่าจะกลับไปคืนดีอะค่ะ แค่รู้สึกว่า เขาสำนึกเขารู้ผิด เราก็ เหมือนปลดปล่อยพลังงานลบๆออกไปจากใจเราแล้ว เนาะแต่ในขณะเดียวกันสำหรับบางพลังงานก็ต้องบอกนะว่าการขอโทษเนี้ยมันอาจจะเป็น ส่วนหนึ่ง ที่ทำให้เพื่อนๆน่ะ รู้สึกว่า รู้สึกดี รู้สึกดีกับเขามากขึ้นอย่างเงี้ยรู้สึกปลดปล่อยพลังงานลบได้มากขึ้นแต่ว่า ในชีวิตของเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆก็ move on ของตัวเองไปแล้วนะคะคือเหมือนกับว่าปล่อยผ่านแล้วล่ะเขาจะมาขอโทษหรือไม่ขอโทษเราก็ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไปแต่เพียงแต่ว่าคำขอโทษของเขาอะค่ะมันทำให้เราแบบ โล่งมันทำให้เรารู้สึกว่า มัน เหมือนเขารู้ตัวอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ต้องผูกอยู่กับความเจ็บปวดนั้นแล้วอะก็ปล่อยผ่านกันไปนะคะ ก็อาจจะได้สร้างความสมดุลในจิตใจของเรา นะ <coughs> มีพลังในการขับเคลื่อนตัวเองก้าวไปข้างหน้าแล้ว เพราะว่าบางพลังงานก็บอกว่าขอโทษแล้วก็จบกันไปจะมาเป็นเพื่อนกันหรือวางไว้สถานะไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละคนเนาะแต่ดูตามหน้าไพ่อะค่ะก็เหมือนกับว่าเพื่อนๆก็มองอนาคตของเพื่อนไปข้างหน้าแล้วอะ ก็คือกล้าที่จะ move on ออกไปแล้ว นะคะปลดปล่อย พลังงานที่เกี่ยวข้องหรือตัวเพื่อนๆเองนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู นะคะแล้วก็ ธาตุลม เมถุนตุล กุม นะแล้วก็เกี่ยวข้องกับราศีกัน ราศีธนู นะธาตุน้ำได้ด้วยนะคะ กรกฎพิจิกมีนเนาะยังไปได้ต่อนะคะก็ เรื่องของความเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะมีความสมดุลในชีวิตมากขึ้นจะได้ balance ความสัมพันธ์นะคะหรือว่าการปลดปล่อยพลังงานที่เป็นลบอะ ออกไปจากใจเราเพราะจริงๆแล้วอะสิ่งที่เพื่อนๆติดค้างอะคือติดค้างเรื่องนี้เรื่องเดียว เรื่องความเจ็บปวดกับคนคนหนึ่งที่เคยได้รับความไม่ยุติธรรม เนาะแต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกนะต่อให้เขาจะเข้ามาขอโทษในวันไหนเราก็ไม่ต้องรอคอยค่ะเพื่อนๆเราทำชีวิตของเราไป นะคะเราเดินไปข้างหน้า มีอะไรทำเราก็ทำพัฒนาตัวเองของเราไปเป็นเวอร์ชั่นที่ดีได้ตลอดอยู่แล้วนะคะมีอะไรทำตรงไหนเราก็ทำของเราตรงนั้นเรามีหน้าที่ที่ต้องดูแลตัวเองเรามีหน้าที่ที่ต้องฮีลใจตัวเองแล้วเห็นคุณค่าของตัวเอง เราก็เดินตามหน้าที่ของเราต่อไป ไม่ต้องเอาตัวเราไปขึ้นอยู่กับใคร นะคะอยู่กับตัวเองให้ดีใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีให้มีความสุขเพราะว่าแสงสว่างมันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเสมอ นะคะเพื่อนๆเป็นคนที่ฮีลใจตัวเองได้แล้วก็ให้พลังชีวิตตัวเองได้เพื่อนๆเป็นคนที่มีคุณค่า แบบมากๆเลยค่ะในตัวเองเนาะไพ่ก็สนับสนุนแล้วก็บอกกับเพื่อนๆว่าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นไม่ต้องเจ็บปวดกับอะไรที่ผ่านมา เพราะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีคุณค่ากับตัวเอง มีอะไรทำเราไปทำของเราพัฒนาตัวเราไป นะคะจริงๆแล้วเขาอาจจะเห็นเพื่อนๆมีความเข้มแข็งนั่นแหละ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ จิตใจดีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบว่า หาคนที่ดีๆที่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคือจากแต่ก่อนนะคะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนเป็นทั้งคนรักเป็นทั้งคนที่ฮิวใจเป็นอะไรให้สารพัดแล้วอะค่ะแต่ว่าตรงนั้น มันมีอะไรมาเป็นจุดสะดุดก็แล้วแต่ทำให้ต้องจบต้องจากแยกย้ายอะไรกันไป ให้อภัยได้ให้อภัยนะเพื่อนๆเพื่อให้เราอะค่ะจะได้ก้าวต่อไปในชีวิตของเราได้แต่ถ้าเกิดจะกลับมาคืนดีกันก็ไม่ได้ ติดขัดอะไรตรงนั้นนะคะมันอยู่ที่เพื่อนๆนะคะว่าจะเลือกให้เขาอะมีบทบาทกับเพื่อนๆอะ เท่า ขนาดไหนแล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ของเพื่อนในสถานะไหนนะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยค่ะแต่ว่าไพ่บ่งบอกถึงการปลดปล่อยความเจ็บปวดในจิตใจนะคะของเพื่อนๆนะโอเคค่ะก็อ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆมาจนจบแล้วนะขอบคุณนะคะที่ฟังกันมาจนจบแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยเป็นการ support แหม่มด้วยนะคะให้แหม่มได้อ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆไปยาวๆนานๆแล้วก็ถือเป็นการรับพลังงานดีๆด้วยนะคะคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะ เป็นกำลังใจให้ต่อกันเนาะเพื่อนๆนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ